เปิดตัวสมาชิกใหม่กันกันตถาวร ประกาศข่าวดีภรรยาท้องลูกคนที่สองพี่พร้อมจะมีน้องแล้ววอหลังปิดเป็นความลับมานาน 3 เดือน ในที่สุดกันกันตถาวรได้ประกาศข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ หลังจากภรรยาสาวพลอย ไอดา ตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้ววอโดยทั้งคู่ ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าครอบครัว พ่อกันจุกแม่พลอยและน้องพร้อม ลูกชายวัยขวบกว่ากำลังถือภาพอัลตราซาวด์พร้อมแคปชั่นว่า มีไรจะบอกแหละ ตอนนี้ครอบครัว กันตถาวร วันนี้เปิดตัว New Member ละครับกันเองพลอยเองพร้อมเอง และองงานนี้ เพื่อนดารา และแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามกับครอบครัว กันตถาวร ที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่ ที่พร้อมจะมีน้องแล้ว และยังลุ้นกันว่า น้องพร้อมจะได้น้องสาวไหม ลูกสาวต้องมาแล้ว จะเป็นพี่พร้อมน้องเพลง หรือเปล่านะไอจี กันกันตถาวรพลอยไอดากันพลอยน้องพร้อมท้องลูกคนที่สองข่าวสดบันเทิง